I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you
ไม่ เคี้ยวอะตอม
อุ้ยใหญ่ไปกัดมัน
added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไบเทคบางนาค่ะ งาน Pet Expo
Yes สองพันยี่สิบ
แอด
ดู
ก้อยว่าก็จะไปหาชุดให้หมูกรอบกับหมูฝอย ชุดแบบแฟนตี้ซานต้าซานตาคลอสอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราเข้างานดีกว่านะครับเพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวเราเข้างานกัน
น่าจะตอนนี้ก็จะเกือบจะหกโมงเย็นแล้ว ถ้าใครเปิดดูคลิปนี้คลิปแรกนะ ย้อนกลับไปดูอีกสองคลิปนะ วันนี้เราไปมาแล้วสองงาน
เออไปมาแล้วสองงานจ้ะ
Pet Expo เนี่ยเป็นงานที่มันไม่ได้มีเฉพาะสุนัขหมาแมวนะ มันทุกสัตว์เลยนะ คือ pet ก็คือสัตว์นะ อ๋อ
พี่ขอแจก
ครับ แล้วถ้ามีแมวมีของแมวด้วยไหมครับ
ของแมวหมด
ของแมวหมดอ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณครับโอ
อันนี้แจกจริงเห้รอ
แจกจริง สุดยอดเลยวันนี้พี่ก็มีอาหารเย็นแล้ว ใช่ไหม คือที่นี่สามารถเอาสัตว์เลี้ยงมาได้
เอาน้องหมามาได
เฮ้ยจริง้ๆพี่นนท์ขาดอยู่อย่างเดียวตอนนี้ขาดสายจูง
ขาดอะไร จุง
เออมามานี่ อันนี้ซ้ายซ้ายขวาขวาขวา โอ้โห
น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ พี่เหรอ
หมา
อ๋อหมา พี่ก้อยถามหน่อยดิ อันนี้มันแพมเพิร์สหมา
แพมเพิร์สหมาเวลา
มันไม่ใช่ของคนใช่ไหม
ไม่ใช่ของคนก็คือบางทีอ่ะเราเดาใจหมาเราไม่ได้ไงว่าเขาจะฉี่ตอนไหนเวลามันไปต่างถิ่นใช่ใจตัวเองใจก้อยไม่ได้
อ๋อแล้วใจหมา อ๋อ
ก้อยก็กันฉี่ไง
อ๋อ อ๋อคือของหมาโดยเฉพาะ
ใช่
ของแมวมีไหม
มีค่ะ
ยุคโควิดนะ คนที่ขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงเนี่ย ไม่มีผลกระทบเลย ก็เชื่อไหม
เชื่อ
เพราะว่าคุณเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เดี๋ยวผลกระทบคุณจะไม่ให้มันกินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ขอเค้กหมา เค้กน้องหมาน้องแมว โอ้ยน้องแมวน่ารัก
คนกินรสจัดใช่ป่ะหมาไม่ควรกินรสอะไรที่แบบปรุงเลย
อ่า
ใช่ควรแบบกินของหมาโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าจะกินอาหารคนพวกไก่อย่างเงี้ยก็ควรเป็นไก่ที่แบบอย่างของก้อยเป็นไก่ต้มหมาที่บ้านเป็นไก่ต้มแบบไม่ปรุง
อ๋อฮะ อ๋อ
จะบอกว่าของหมาไม่ใช่ถูกๆนะ
ใช่ ดูคนเลี้ยงหมาแถวนี้ขับเบนซ์นะฮะ ใช่ไหม
ขับเบนซ์
ขับบีเอ็ม
ขับบีเอ็ม
ขับโรลส์รอยซ์
เอออันเนี้ยขับยามาฮ่า
<laughs> อุ้ย
กายภาพในน้ำวะ
มีอ่างกาจุซี่ด้วย
เพราะว่ามันมันลดการกระแทกมากที่สุด
เฮ้ย อย่างนี้เลยอ่ะ
เหมือนเหมือนคนอ่ะเป็นกายการกายภาพอ่ะเป็นไงสาระ
อ่างอ่างอย่างนี้เลยที่พี่นนท์เคยลง <laughs> เป็นมันจะเป็นไป
โพโพปะ โพไซดอน
<laughs>
สายจูงแล้วปอกคอบดเนี่ยร้อยสี่สิบเองอะโคตรถูกอะ
อ่านอันเท่าไหร่นะ
อันนี้สิบบาท
เหรอ แล้วสีแดงอ่ะ
ถูกวะ สีแดงอันเนี้ยร้อยยี่สิบ
โอ้ยเพียบเลยอ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุ้ยนี่นี่ชินชิล่า ป๊าด โซนนี้เป็นโซน
พวกสัตว์ exotic
เหรอ มามาช่วยแนะนำให้เพื่อนเพื่อนเพื่อน ได้รู้หน่อยว่าตัวไหนคือตัวอะไรครับผมเชิญผู้
อ่า
ผู้รู้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
อันนี้ก็คือตัว
อ่านข้างบน
เดี๋ยวนะ
พี่ก้อยจบจากออสเตรเลียครับผมอ่านว่าตัวอะไรครับ
โค โคอาติ น้องเขาว่าอยู่ตามธรรมชาติได้เจ็ดถึงแปดปี
ป้านี่เห็นไหมเขาบอกแล้วนะเนี่ยฮะงดใช้แฟนถ่ายรูป
แล้วก็ แฟลต
อ๋อเหรอ เห็นไหมงดใช้แฟนถ่ายรูป
แล้วก็อันเนี้ยเขานำเข้ามาจากออสเตรเลียนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยที่เขานำเข้ามานำเข้าแบบถูกกฎหมายนะ แล้วก็อาหารที่เขากินเนี่ย
อ่า
ตัวเนี้ยเขาเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม
อ่า
เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เขาจะกินพวกแบบกบกิ้งก่านกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาเรียกว่าดีดตอนกลางคืนเนาะ ใช่ปะ
ใช่ อันนี้งู
ตอนตอนเนี่ยตอนนี้เขาจะเริ่มแบบ เริ่มแบบ alert ละ
อ่า
ตอนกลางวันก็คือนอนนะ
มาร์
อันนี้งูเหลือมหรืองูหลาม
น่าจะอันนั้นหลามสวยเหมือนจริงเลยฮะ
เหมือนจริง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ขายหมดแล้วเหรอ
เก็บแล้วค่ะ
เก็บแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ พรีเมียมเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะ เฮ้ย ปาด
ขอจับไปนะ
ได้ค่ะได้ได้
จับได้ห้ามล่วง
ห้ามหล่นพอค่ะใช่
ใช่
สวยสวย
อันนั้นน่ะขยับได้นะเป็นแม่เหล็ก
ใช่ค่ะมันเป็นเรซินเหรอพี่
เรซิน เฮ้ยงานดีมากเลยเนี่ย
งานดี แม่ค้านะ
แม่ค้าของงานดีอยู่แล้วอ่า อันนี้มาถึงเนี่ยดูมีรายละเอียดเห็นไหม
ใช่ค่ะเขาแบบเนียบมากเลยเรื่องรายละเอียด
เจ๋งอ่ะ ทุกสีตัวละสองร้อยห้าสิบบาท panther อันนี้ก็เป็น chameleon นะฮะ chameleon ที่เราไปดูร้านเอ่อร้านโอ
ที่คุยกันนานๆอ่ะ
นั่นแหละ นี่ก็ตัวกาล่า ไม่ใช่หมา ฮะ ร้องอะไรนะ
หูหูหู
อ๋อโหดีแล้วได้ยินอย่างอื่น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น่ารักเนอะดูสิ
น่ารักดิ พี่ก้อยไม่เล่นแคคตัสมั้งเหรอ แต่ดูแล้วตายหมด
อุ้ยตายหมด
เออ งูเขียวตุ๊กแก
อันนี้เป็นงูเขียวตุ๊กแกนะคะ
แย่เตอ
ก็คือ แหล่งมาจาก มาเลเซีย
ฮะผมรู้แน่น สุดยอดครับผม
แล้วก็
อายุขัยกี่ปี
สิบสี่ปีค่ะ
สุดยอดครับผม
ใช่
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
อยากดูไอ้ตัวนั้นมันเออกับมือมือมัน เอออย่าลืมนะครับผมติดตามนะครับ
ธนัทโอครับ T A N A T O ครับ
อ่าทานัทโอ ใช่ครับผม
จะใกล้จะครบล้าน sub แล้วครับ
งับเชือกแล้ว
ไอ้ยะ
เออ อีกเก้าแสนกว่า
จัดไปช่วยช่วยกัน
อะตอม ทำไมงับเชือกอะลูก
เอาแล้วดึง
เล่นเล่น
อะตอมเฮ้ยมันเคี้ยวอะตอม
อุ้ยใหญ่ไปกัดมัน
<laughs> ไปไปไป ชูก้านะครับชูก้าจริงๆพี่นนท์ที่บ้านก็มีอยู่สองตัวนะครับ เอฟ ซี ให้มาก็
พี่มาแล้ว
พี่ใช่พี่นนท์ไหมครับ
ครับ
เอามาดิ
สวัสดีครับ
ผมซื้องูตัวแรกเพราะพี่เลยเนี่ย
เอ้าเหรอ
ใช่ครับตอนนี้กำลังจะเลี้ยงเตโพพี่
ซื้อซื้อเพราะพี่เพราะอะไรพี่ป้ายา
ไม่ใช่ครับผมว่าตอนแรกผมเคยดูมันน่ารักนะแต่พอไปจำผัดจริงๆครั้งแรก
อ๋อ อ๋อ
หมดหมดตัวนะ
<laughs> เป็นไง
ถ้าตามนะหมดตัว
ใช่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการงูนะครับผม
ตัวนี้ตัวนี้
อันนี้อะไรตัวนี้คือหนูฮิปโป
อันนี้ ใช่ ที่ไปที่สวนจตุจักรแล้วเราไปชี้กันเราจำได้
นี่ ใช่นี่หนูฮิปโป หนังมันเนาะ
ใช่ พี่นนท์ไม่เลี้ยงบ้างอ่ะ
เคยเลี้ยงสองตัว แต่พี่นนท์กลัว
เพราะ
มันเป็นสัตว์พันธุ์แท้กลัวโดนกัดแต่จริงไม่กัดนะ แต่คือกลัวเข้าใจไหมเหมือนก้อยกลัวนกอะ ไอ้พวกตระกูลหนูอะไรพี่นนท์กลัวมากเลยเมื่อก่อนมีสองตัวน่ารักวิ่งอยู่ในบ้านอยู่ในห้อง
มันไม่เหมือนหนูเนาะ
ก็ไม่เหมือนเลยเพราะว่าหนูออกจะน่ารักสักขนาดนี้
ถูกต้อง
ต้องเช็ดทุกอันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่าบางอันมันเลอะมันมีกลิ่นด้วยแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยค่ะเพราะว่าบอลมันอยู่ในงานมาสี่วัน
อ๋อ อ๋ออยู่ในสี่วัน
ใช่
หลับกันหมดเลยน้องๆพรุ่งนี้กลางคืนเขา alert ไหม
เรียกว่าเล่นจนเหนื่อยแล้วถึงง่วงดีกว่า
จริงเหรอ
ใช่
ตัวเล็กเป็นสัตว์กลางคืนใช่ไหมฮะหรือกลางวัน
ได้หมดเลยอะค่ะเปิดกรงปุ๊บพร้อมออก
อ๋อคือพอตื่นมาเล่นเลย
ใช่ค่ะ
พอเหนื่อยเสร็จก็นอน
ใช่แต่ว่าด้วยความที่เขาออกงานมาหลายวันอ่ะเขาเลยแบบว่าตอนเช้า
ครับ
alert ตอนเย็นก็นอนเพราะว่าตอนเช้าเหนื่อยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าอยู่ที่บ้านนะคะ
อ๋อ
ปิดกรงก็คือหลับเปิดกรงปุ๊บตื่นตื่นแบบ auto เลยแล้วก็
อืม
อ๋อ
โอเคมาลง
อุ้ยเขาฉี่เป็นที่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีจัง
น่ารักจังเลย
ก็เลยยังไม่เคยเลี้ยงอ่ะ คือกลัวคือกลัวโดนกัด
กัดเจ็บนะ
เขาดุไหม
โดนแน่นอนค่ะ ferret ใช่เพราะว่า
เหรอ
ferret เขามีนิสัยด้วยความนักล่าของเขาอะค่ะการกัดของเขาถือว่าเป็นเรื่องปกติเวลาเลี้ยงเขาเราเลยต้องเข้าใจว่าโอเคงับอย่างเงี้ยคืองับเบาของเขาแล้วก็ทนเจ็บไปเรื่อย
อ๋อ <laughs> ส่วนมากเขาเลี้ยงตัวผู้หรือตัวเมียกันนะครับ
ๆส่วนใหญ่ คือถ้าคนชอบอะไรปุ๊กปิ๊กตัวเล็กน่ารักอะค่ะจะตัวเมียแต่ถ้าชอบแบบฟัดใหญ่เล่นแรงอะค่ะตัวผู้
อ๋อตัวผู้จะตัวใหญ่เหรอ
ใช่ค่ะอันนี้จะไซส์ตัวผู้อันนี้ไซส์ตัวเมีย
อ๋อ ตัวผู้ตัวเมีย พวกนี้เขาจำเจ้าของได้ไหม จำ
ยิ่งเลี้ยงตัวเดียวค่ะเขาจะจำแม่นมาก
จำกลิ่นจำเจ้าของได้หมดเลย
ใช่ค่ะอย่างเนี่ยเวลา สี่วันที่ออกบูธอะค่ะ
ครับ
โดนกัดปุ๊บเลี้ยงร้องร้องเลยต่อให้แค่โดนผ่านเฉียดนิดนึงก็ร้อง
เหรอ
ติดติดคนมาก
โอ้ย แสนรู้จังเลย อันนี้เพจอะไรครับมีเพจไหม
มีค่ะก็จะมีเพจ Ferret Story ที่จะเป็นฟาร์มแล้วก็จะมีกลุ่ม Ferret ก่อวอร์ดอันเนี้ยค่ะจะเป็นเพจที่ กลุ่มที่คนเขาเลี้ยงกันมาแบบว่าปรึกษาพูดคุยกันได้ตลอดเวลา
อ๋อได้
ใช่
ต้องมีโซนให้เขานะไม่งั้นถ้าปล่อยได้บ้านพังเลยเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
เดี๋ยวจะกัดสายไฟด้วย
ไปไม่กลับทีนี้สวยหายไป
ดึกไม่เหงาว่ะเลี้ยงเราไม่เหงาเขาเลยอ่ะ
เลยเลยไม่เหงา
ใช่
เลี้ยงแล้วเหนื่อยเลย
ใช่ค่ะ
<laughs>
อุ้ยคิดถึงหมูฝอยอ่ะ
คิดถึงมาปล่อยเขาบอกว่าถ้าเอามานะเขาไม่เสียค่าเข้านะถ้าเอาสัตว์มา
จริงเหรอ
จริง
เอาบอกให้ใครเลี้ยงสัตว์อะไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหรือว่าจะเป็นพวกแบบสัตว์พวกสัตว์
ให้อาหารนะ
exotic ต่างๆอะเสียตังค์เยอะเพราะว่ามันมันมีลูกเล่นเยอะไง
ใช่ไหม จริงๆเรามาเดินอย่างเงี้ยมันก็ก้อยๆ story ได้เนี่ย
อ่ะใช่นี่ใกล้ๆ story ช่องของก็เอง
เออ ยัง search หาไม่เจอเลยใน YouTube
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวรอคลิปแรกก่อน เจ๊
เออ
อุ้ยดูดิเขาเขานิ่งมากเลยนะ
ใช่
อันนี้คือน้ำ
โอ้ย น้ำอะไร
น้ำของสัตว์ไง
น้ำพุแมว เขาเรียกน้ำพุแมว
ก็เวลาใช่ให้กินไง
เออมีให้อาหารปะ
ใช่ให้อาหาร
ตั้งเวลาแล้วทำไมเราไม่ใส่กระมังใหญ่ๆไปเลย
ก็บางทีบางทีเราไม่อยู่ไงเขาจะได้กินเป็นเวลา
อ้าวก็ไม่อยู่ อ๋อต้องเป็นเวลา
ก็คือสามารถแบบว่าตั้งเวลาได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีหมดแล้วเราต้องเติมแต่นี้ก็คือตั้งเวลาแล้วมันก็จะเติมอัตโนมัติอะไรอีก
เออ
น้ำพุแมวเอาไว้ให้แมวเลีย
น้ำพุแมว เท่ว่ะ
แต่พี่นนท์ลองไหม
ลองเลย
ลอง
ลองเลีย ชอบอ่ะ คือตัดของคนกับของหมา หมาตัดของคนได้ไหม
ได้
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ขนหมาหนากว่าขนแมวหนากว่าเพราะฉะนั้นพวกใบตัดขนหมาขนแมวจะพิเศษกว่าแต่พวกนี้ตัดของคนได้ เอออันนี้คือมีความรู้
หนูก็ของคนนี่แหละมาตัดให้หมาเรื่องจริงเรื่องจริง
ใช่
แต่ว่าไม่ครบทั้งหมดครับ อืม มันจะได้แค่แบบพวกเห็บหมัดไรหูไรเกลื้อนเปียกไรเกลื้อนแห้งแล้วก็พวกพยาธิต่างๆรวมพยาธิต่อหัวใจ
พยาธิภายนอกภายใน
ถูกต้องครับ
เพราะว่าไอ้หมูฝอยมันเคยเป็นพยาธิหัวใจไงก็เลยต้องให้กินประจำ
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อ
อันนี้ก็ช่วยพยาธิหลอดหัวใจด้วย
ช่วยหัวใจด้วยอันนี้คือให้ทานปีละครั้งปะ
ไม่ไม่ครับหนึ่งเดือนหนึ่งเม็ด
เดือนละครั้ง
อ๋อหนึ่งเดือนหนึ่งเม็ด
ใช่หนึ่งกล่องที่เราขายจะมีสามเม็ด
ชีวิตมีค่านะคะ
สามเม็ด ก็คือหนึ่งกล่องใช้ได้สามเดือนอ๋อให้น้องๆทานได้
ต้องครับ
ใช่ พี่นนท์เดี๋ยวหนูต้องหาชุดให้จอแล้วจอแล้วจอแล้ว
เนี่ย เสร็จแล้ว เฮ้ยหมื่นกว่าบาทเองนะทำไมถูกจัง เอส เอ็ม แอล หมื่นกว่าบาท อันนี้เป็นไซส์อะไรครับเนี่ย
ไซส์ S ค่ะ
S ก็คือราคานี้ โปรโมชั่น หนึ่งพันอุ้ยถูกนะเนี่ย
โปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
วันสุดท้าย อ๋อปกติก็คือสั่งซื้อได้ที่ถ้าเกิดใครมาไม่ทันที่นี่เหรอ อ๋อโอเค โรงงานอยู่พระรามสอง ไฟนี่คือมีมีด้วย มีพัดลมด้วย ป๊าด โหแจ๋วเลย นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ซื้อให้หน่อยดิ
ให้คนเลยให้หมา
ให้หมา
สองตัวร้อยห้าสิบ
ค่ะ หนูต้องใส่ไซส์ไหนคะสี่ตัวสามร้อยราคาพิเศษ
สี่ตัวสามร้อย อ๋อเฮ้ยนี่มันเฮ้ยนี่มันหน้ากากสไปเดอร์แมนปะเนี่ย
น่ารักเนาะอันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่หน้ากากปะเนี่ย
น่ารักเนาะ
น่ารักเออน่ารักไปหมด
ขอตังค์หน่อย
รับของมาแล้วยืนเฉยอ่าไปครับอันนี้ค่าตัวพี่ก้อยนะวันนี้
ขอบคุณค่ะร้อยหนึ่งค่ะเออห้าสิบค่าตัวร้อยห้าสิบ
เออ ด็อกไอเดียนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆให้เพื่อนๆได้ดูก่อนถอยแค่ลบฟัก
อุ้ยน่ารักจังเลย
ด็อกไอเดียนะครับ มี ไอ จี มีไลน์นะฮะ
น่ารักเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยผ้าดีนะเนี่ย
ดีมากอ่ะ
ผ้าดีนะเนี่ย ตากล้องของเราครับทนไม่ไหว
ค่าแถมหนึ่ง
นี่อันนี้จะซื้อผ้าบัฟไปขับซาเล้งเหรอครับ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยได้ได้ได้
เฮ้ยมันถ่ายได้
เฮ้ยลองดิลองดิ
จะบ้าเหรอ
อ๋อน้องไม่สบายนี่ไง เพดานโหว่ ตัวนี้ห้ามจับนะหนูไม่สบายนะลูก น้องเพดานโหว่ต้องป้อนอาหารและต้องผ่าตัดจนกว่าจะโตเต็มวัย สองปี เจ้าของดูแลต่อไม่ไหวนี่ก็ดูสีสวยนะ
เฮ้ยหมูฝอย
เฮ้ยเดินมาหาด้วย
หมูฝอย
ไม่ใช่ฝอยแล้ว เจ้าของเลี้ยงมาสี่ปีบอกดูแลไม่ไหว
ตัวเนี้ยเหรอ
อืม
แต่ว่าไซบีเรียกินเยอะนะ
ใช่ ต้องแบบว่าแต่พวกนี้เขาจะมีการติดตามนะ
ติดตามเราก็ต้องทำหมันเพราะว่าแบบ ก็อยากรับหมูฝอยมาคือต้องทำหมันแต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีไข่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ไข่ยังไม่ขึ้นเพราะว่าการแบบเพื่อแบบว่าไปผสมพันธุ์หรือเราไปเพาะทางการค้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ พี่นนท์ชอบหมาไทยนะมันมันแบบมันดูบ้านนอกดีอะใช่ไหม
มันมันถ้าเราถ้าฝึกดีมันก็ดีไง
ใช่
แต่อันเนี้ยต้องมีการเซ็นสัญญานะแบบเซ็นสัญญาว่าแบบว่า สามารถส่งภาพอัปเดตให้เขาได้ว่าแบบว่ายังไงเหมือนที่หมูฝอยอ่ะ
ใช่ ถูก
หมูฝอยเป็นหมาเก็บมาเลี้ยงนะรู้ยัง
รู้แล้วไม่รู้ได้ไง เรื่องของเธอมีอะไรฉันไม่รู้อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่เป็นแบบเป็นไดแชมพูของหมา
อ๋อ น่ะ
อ๋อไม่อันตรายค่ะ ตอนนี้เป็นออร์แกนิกเลยทำจากผลไม้เลยค่ะของเราไม่มีสารเคมีเลยนะคะ
อ๋อ
จะไม่เหนอะหนะ
หอม
ตัวนี้
เพิ่งมาดูแบบอาหารหมาที่แบบเอ้ยอาหารแมวที่แบบว่า บูธบูธจัดอาหารนะถ้ามันมันมีสูตรแปลกๆด้วย
เออ ใช่ไหมมีอะไรมั่ง
มีสูตร Fit and Firm เลี้ยงใน บ้าน
Fit and Firm คือแบบให้อ้วนปะให้แบบเพิ่มกล้ามเนื้อตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยปะ
อาจจะเป็นแบบให้แมวแบบมาจรป่ะให้กินแล้วแบบ Fit and Firm อะไรอย่างเงี้ยลูกแมว
แมวเลี้ยงในบ้าน
เออ
แล้วมีแมวเลี้ยงนอกบ้านไหม
มีแมวสูงอายุด้วย
ไหนเออแมวเขาอาจจะแบบว่าทำสูตรมาให้เพื่อกับ เหมาะกับแมวในช่วงอายุนั้นๆ แล้วเลี้ยงแบบไหน
แปลก
เออดีว่ะ
อันนี้เป็นคุกกี้ของหมาอันนี้จะช่วยเรื่องสายตาบำรุงกระดูกอร่อย
โอเคนะ
เอาอร่อยจริง
อ้าวก็ไม่ได้ว่าอะไร
เชื่อ
จะชวนกินใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ลูกค้าชำระเป็นแบบไหนคะ
ๆบัตรค่ะ
บัตรเครดิตนะคะ
ต้องชิมแล้วก็
มีเนื้อไหมอ่ะอะไรนะจ๊ะ
ก็ อันนี้เราต้องชิม
เอาพี่ชิมให้ด้วยดิ
เพื่อสุนัขของเราเมื่อกี้ยังชิมเลยชิมมาทั้งงานแล้วนะเราอ่ะ
มันดูเปียกอ่ะ
เฮ้ย
นี่ถ้ามีข้าวเหนียวหน่อยนะ
ใช่เลยอ่ะปลาร้าอันนี้คือปลาร้า
อะไรวะปล่อยไปแป๊บเดียว โอ้ไหนๆก็มีถุงแล้วเออ สุดยอดนะ
เออสุดยอดนะ
เออ ไม่ไม่ไม่ <laughs> จริงเหรอดูหน้าตาออนวอนได้ออนวอน
พี่นนท์ช่วยถือหน่อยหนักนะ
ดู
หนักไหม พี่นนท์จะซื้ออะไรนะซื้อ
เพื่อเพื่อก้อยพี่ทำได้เสมอ
แมวใช่ไหมไอ้ใช่แมว ทรายแมวใช่ไหม
อะไรวะทรายแมว ยังยัง เดี๋ยวยังไม่จบนะงานนี้ไม่จบง่ายๆนะครับเพราะว่าวันนี้วันสุดท้าย เลกันเต็มที่นะครับผม ทุกคนดูนะครับขออีกสักสามสี่ปีพี่ก้อยจะเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่าง แน่ลองเดินดิเดินทึมทึมทึมเดินเดินทึมทึมทึม
Exotic ไอ้นี่ไง
อ๋อ
พรีเซนเตอร์อาหาร exotic
เออเนี่ยหน้าผลิตอาหารเองเนาะ
ใช่
งานพวกนี้แนะนำมากเลยนะถ้าใครมีหมามีแมวหรือมีสัตว์อะไรอ่ะมันถูกมาก
ถูกจริง
แบบ
แล้วถ้าใครหิ้วหิ้วหมาแมวมานะเข้าฟรีด้วย
เข้าฟรีด้วย
อืม
มันไม่จำเป็นต้องหมาแมวสัตว์อื่นก็ได้
สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
เฮ้ย ได้นะเขาไม่ว่าจะเป็นเบียดเรื่องก็ได้เมื่อกี้เขายังเอาเซอร์โวมาเลย
อืม
รอบหน้าเดี๋ยวรอให้ฟาร์มเสร็จพี่นนท์ซื้อสิงโต จุงมากันไหม นี่พูดจริงๆนะ
ขอบคุณพี่นนท์มากเลยที่ช่วยถือ ถือให้
เอาพี่มาฆ่าอีกแล้ว
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ปิดแล้วเพราะว่าช้อปปิ้งค่าตัวสองร้อยช้อปปิ้งไปสองพัน
แม่นแม่นแล้ว
แล้วมีอะไรบอกเดี๋ยวเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ปีหน้า
ขนาด ปีหน้าอ่าอ่าปีหน้าเซอร์ไพรส์อ่าทุกคนลองคิดดูที่เราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันสองคนช่วย
บอกให้ยังไม่มีใครทำ
อ่าใช่แน่นอนอยู่แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เดี๋ยวเราขอไปหาอะไรกินกันไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเลย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ